Morning ค่ะพี่น้อง กำลังสินึ่งข้าวเด้อจ้า แล้วก็สิหมกปลานิลเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อว่ามันสิออกมาเป็นแนวใด ถ้าบ่ได้มีใบตองดอกก็สิใส่ข้าวเบือนำแล้วจงไว้อยู่ค่ะพี่น้อง หมกปลานิล ใส่ข้าวเบือ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิออกมาแซ่บนัวรู้เรื่องแบบใด อันนี้ก็เป็นตำเครื่องเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือพร้อมเด้อ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ผักอีตูแช่แข็งนะคะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือพร้อมก็สิประมาณนี้ค่ะ บ่มีใบตองก็สิห่อใส่กระดาษฟอยล์นี่ล่ะพี่น้องหนึ่ง เห็นบ่ อันนี้คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ซอส ใส่น้ำปลาร้าน้อยนึงนะคะ ขาดบ่ได้อีหลีคนอีสานบ้านเฮา แล้วก็แป้งนัว เบิ่งพี่น้องตอนมัน อันนี้มันเป็นหัวมัน มันบ่มีมีดใหญ่ บ่มีมีดอิโต้คือบ้านเฮานะคะพี่น้อง ตำบักพริก แล้วก็ตะไคร้นะคะ จะได้ความหอมของตะไคร้ อันนี้ก็บ่ได้ตัดดอกใส่พวกเพี้ยพวกเพี้ยไปเลย หมกปลานิลนะคะ ยั่วๆวันนี้ อัน ปรึกษากันกับหมู่เด้พี่น้อง ว่าอันสิเฮ็ดอัน ป่นปลานิลบ่หรือว่าสิเฮ็ด ต้มว่าซั้น ก็เลยว่าอ๋อต้มก็คือจั่งกินดู๋แล้วป่นก็คือจั่งกินดู๋แล้วจั่งซี้นะคะ ตัดสินใจเลย หมก จ้ำกับข้าวเหนียวดีกว่า ข้าวเหนียวเราก็กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้น ข้าวเหนียวกำลัง เห็นบ่ปลานิลยั่วๆนะคะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ล้างโดยน้ำเขามาเด้อค่ะพี่น้อง น้ำสาวข้าวเอามาล้างปลานะคะ มันจะได้ดับกลิ่นคาว ยามเราเฮ็ดประกอบอาหาร เพราะว่าเราสินึ่งข้าวอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ เอามาล้าง ล้างสักสองสามน้ำพู้นล่ะ ติดตามตอนต่อไปเบิ่งว่ามันสิ แซ่บนัวรู้เรื่องส่ำใดค่ะ นี่เด้อจ้าพี่น้อง กะสิห่อออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ล่ะปลาสองตัวก็ได้ประมาณ ได้กี่หมก สี่หมก ห้าหมกนะคะ ห่อกระดาษฟอยล์นี่ล่ะ อันบ่มีใบตองคืออยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดจั่งใดเราอยู่ไกลบ้านเราก็ต้องแบบว่า หามาซอย อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาก็ห่อกันจั่งซี้ล่ะ เนี่ย ปลานิลนะ ห่อหมกปลานิลค่ะ หมกแบบอีสานบ้านเราใส่ข้าวเบือนะคะพี่น้อง หมกสุดท้ายแล้ว มาเบิ่งกันเบิ่งเบิ่งสิเป็นจั่งใดน้อ โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะพี่น้อง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อืมหอมห่วยๆค่ะพี่น้อง อ่ะหมกไว้อีก หมกโดนๆ เพราะว่าใส่ผักบ่หลายนะคะ เดี๋ยวสิปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง หมกปลายั่วๆค่ะ หมกไฟอ่อนๆไว้โดนๆก็ยังบ่ทันสุกปานใดเดะค่ะพี่น้อง กำลังขึ้น คลิปหมกปลาฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรง สุขภาพพลานามัยแข็งแรงจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฮักคิดฮอดหลายๆ เบิ่งแยง กัน ขอบคุณค่ะ